โอ้ my god เจ็บคุณหมอ
กินเที่ยวไม่หยุดวันนี้ขอเสนอตอน เมื่อลัลลิตเป็นออฟฟิศซินโดรม วันนี้นะคะลันพาทุกคนมาอยู่ที่บูรพาคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ จะเป็นสาขาบางปะกงบางนาตราดกม. 40 นะคะ เขาจะอยู่ในปั๊มที่มีเครื่องบินเลยค่ะ จะบอกว่าเป็นการรักษาที่ไม่เหมือนการรักษาค่ะ เพราะสนุกมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกของลันด้วยนะคะ กับการรักษาอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ พอมาถึงปั๊บเนี่ยเขาก็จะสอบถามอาการที่เราเป็นเนาะ จากนั้นค่ะเขาก็จะให้เราไปเปลี่ยนชุดเตรียมขึ้นเขียงจ้า
มาแล้ว ตอนนี้ลาลาลิกก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ชุดแบบฮิปฮอปมาก ใหญ่เกิน
จากนั้นนะคะคุณหมอเขาก็จะทำการ test ค่ะว่าเราเนี่ยมีความอักเสบตรงไหนยังไงบ้าง เพื่อที่ว่าคุณหมอเนี่ยจะได้รักษาเราอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีค่ะ สำหรับค่าบริการที่นี่นะคะ เริ่มต้นแค่ครั้งละ 700 ถึง 900 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เครื่องมือเขาทันสมัยมาก มีทั้งเครื่อง PMS นะคะ หรือว่าเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กที่ช่วยในการฟื้นฟูเส้นประสาท ตัว shock wave หรือว่าคลื่นกระแทกคลายกล้ามเนื้อค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยยับยั้งอาการปวดนะคะ เหมาะกับนักกีฬานักวิ่ง หรือว่าคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมแบบเราเนี่ยแหละ หรือว่าเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เครื่องเลเซอร์คลื่นความร้อนพลังงานสูง เครื่องดึงหลังดึงคอก็มีค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการปวดที่กระดูกคอและสันหลังด้วยค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำการนอนคว่ำให้คุณหมออะไรนะคลายกล้ามเนื้อ
สำหรับใครที่มีปัญหาปวดกล้ามเนื้อใดๆนะคะ หรือว่าสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่า ลองมาปรึกษาที่นี่ดูได้ค่ะ กับบุรพาคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ บอกเลยว่าเขาน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะ แล้วก็ออกไปจากคลินิกเนี่ยสบายตัวมาก
ขอบคุณมากนะคะ น่ารักทุกคนเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ